Start แบบ Non-stop กับ MFU.START เริ่มต้นเทอมใหม่ รู้จักใช้ MFU.START นักศึกษาเข้าสู่ระบบ MFU.START ผ่านเว็บไซต์ start.mfu.ac.th หรือสแกน QR Code เพื่อเข้าใช้งาน จากนั้นกดเลือกเมนูเพิ่มไปยังหน้าจอ Home หรือ Add to Home Screen เพิ่มเป็นแอปพลิเคชันไอคอนบนโทรศัพท์ เพื่อความสะดวกในการใช้งาน สำหรับการเข้าใช้งาน เลือกเมนู Login จากนั้นเข้าสู่ระบบด้วยอีเมล @lamduan.ac.th หรือ @mfu.ac.th เท่านั้น 4 ฟีเจอร์ที่ต้องรู้ ฟีเจอร์ที่ 1 MFU Entry ก่อนเดินทางกลับมายังมหาวิทยาลัย ขอความร่วมมือนักศึกษากรอกข้อมูลผ่าน MFU Entry โดยข้อมูลในส่วนนี้จะได้รับการคุ้มครองความเป็นส่วนตัว และสามารถส่งแบบฟอร์มได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ฟีเจอร์ที่ 2 ตรวจสอบตัวเองอย่างสม่ำเสมอด้วย Self Check เพื่อประเมินความเสี่ยงและรับคำแนะนำในการเฝ้าระวัง รวมถึงการปฏิบัติตัวเมื่ออยู่ในกลุ่มเสี่ยง ฟีเจอร์ที่ 3 ตรวจสอบจำนวนผู้ใช้บริการในพื้นที่ต่างๆ ในมหาวิทยาลัยด้วย Public Area ฟีเจอร์ที่ 4 เช็คอิน นักศึกษาจะต้องทำการสแกน QR Code เพื่อเช็คอินทุกครั้งเมื่อเข้าไปยังสถานที่ต่างๆ ภายในมหาวิทยาลัย และทำการเช็คเอาท์เมื่อออกจากสถานที่ เพื่อเฝ้าระวังและแจ้งเตือนหากมีความเสี่ยงเกิดขึ้น ข้อมูลแนะนำสำนักวิชาต่างๆ ของมหาวิทยาลัย ช่องทางการเข้าถึงเว็บไซต์ของหน่วยงานสนับสนุนในด้านต่างๆ เส้นทางการเดินรถและจุดจอดรถไฟฟ้าเจมคา แผนที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง และระบบแจ้งปัญหาการใช้งาน Wi-Fi Enjoy Campus Life with MFU.START for Smart Life at MFU.